สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนก่อนอื่นก็แนะนำตัวก่อนเนาะชื่อผอ.พันนิดา เนรักษาภูลศิริอยู่จังหวัดอุบลราชธานี โรงเรียนบ้านสองคอนสปปอบหาอยู่อำเภอเดชอุดมอ่ามื้อนี้ก็มีโอกาสดีจะได้แบ่งปัน ก็ขอให้พระเจ้าได้รับเกียรติจากการเป็นคำพยานในมื้อนี้เนาะค่ะ ซึ่งผอ.มาได้รับเชื่อพระเจ้าตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตอนนั้นก็พอกำกา บ่ได้เอาจริงเอาจังแล้วก็บ่เชื่อว่า christian มีไฟบ่เชื่อในเรื่องไฟพระวิญญาณ จากนั้นก็มีน้องผู้หนึ่งเพิ่นมาแนะนำเพิ่นว่าฮู้บ่ว่าพระเยซูตายไถ่บาปให้เฮาเทิงไม้กางเขนเฮ็ดให้เฮามีทางรอด ตอนนั้นก็บ่ทันเข้าใจอิหยังนะคะ เพิ่นพาไปโบสถ์ไปโบสถ์ก็ไปจับผิดเพิ่นเห็นเขาเต้นเห็นเขานมัสการเห็นเขาก็ว่าโอ้ยของข่อยเรียบร้อยบ่ได้เต้นแบบนี้ ซึ่งเป็นการนมัสการจนผ่านไปสองปี มีน้องผู้หนึ่งพาไปรับไฟเพิ่นว่าอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อนั้นอาจารย์หมอมารุ่นมาเพิ่นว่าให้หมอมารุ่นวางมือไฟพระวิญญาณก็ไปนำเขาไปแบบว่าบ่เชื่อไปแบบอยากไปลองไปลองซื่อแต่มื้อนั้นก็กลับมาซื่อๆก็บ่ได้หยังคือเก่าคือบ่เชื่อว่า christian มีผีบ่คิดว่าต้องมีไฟพระวิญญาณ ต้องมีการขับผีมีนั่นมีนี่บ่เชื่อเลยเป็นคนขี้สงสัยมาตลอดแล้วมื้อหนึ่งน้องเพิ่นก็พาไปค่ายอยู่จังหวัดนครนายกซึ่งเป็นมื้อที่พ่อจะต้องจดจำไปแบบตลอดชีวิตเลย เพราะว่ามื้อนั้นท่านอาจารย์ดอกเตอร์คมเอกเพิ่นได้พาสารภาพบาปในคืนนั้นแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างซึ่งพ่อก็ได้เปลี่ยนความคิดเว้าง่ายๆว่าออกจากความมืดมาหาความสว่างแล้วว่าซั่นซะ เพราะว่าสิ่งที่เก่าที่เราเคยคิดว่ามันถูกต้องคิดว่า christian บ่มีผีมันได้ถูกขจัดความสงสัยไปในคืนนั้นตอนนี้ก็ตัดสินใจมาผูกพันตัวกับคริสตจักรน้ำองุ่นใหม่ของเฮา ก็ขอบคุณพี่น้องในคริสตจักรน้ำองุ่นใหม่แล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์ดอกเตอร์คมเอกท่านอาจารย์หน่อยที่ได้ส่งผ่านความฮักเพราะว่าพระเจ้าเฮาเป็นความฮักแผ่ความฮักไปหาญาติพี่น้องซึ่งเป็นเป้าหมายใหญ่ของผอ.ต่อไปว่าจะเอาพี่น้องมาให้รู้จักพระเจ้าให้หมดในครอบครัวนะคะซึ่งมันก็เป็นสิ่งสำคัญขอพระเจ้าทรงนำขอไฟพระวิญญาณของพระองค์ที่สถิตอยู่ในเฮาทุกคนเนี่ยก็ให้เพิ่นนำพวกเฮาไปให้พี่น้องให้ญาติพี่น้องเฮาได้มารู้จักพระเจ้าซึ่งเป็นเป้าหมายใหญ่ก็คิดว่าอีกบ่นานขออธิษฐานกับพระเจ้าอยู่พี่น้องพันธกิจน้ำองุ่นใหม่ของเฮา อาจารย์ดอกเตอร์คมเอกอาจารย์หน่อยสิได้มาเยี่ยมเยียนจังหวัดอุบลเฮา ขอพระเจ้าอวยพรท่านอาจารย์ทั้งสองอวยพรพี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้อยู่ทุกคนเนาะค่ะเนาะขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าได้รับเกียรติขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอบคุณค่ะ
มากที่พี่น้องได้ฟังคำพยานนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องได้รับการหนุนใจมากเลยพระคัมภีร์พูดในหนังสือสดุดีบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อสิบสามบอกว่าข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าข้าพเจ้าจะเห็นพระคุณของพระเจ้าในแผ่นดินของคนเป็น คำพยานนี้ได้เน้นว่าพระเจ้าแสนดีและพระเจ้ามีพระคุณต่อมนุษย์ที่อ่อนแอและไม่สมบูรณ์อยากจะเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้ามีพระคุณพระเจ้าอยากให้พี่น้องได้ไปสวรรค์อยากให้พี่น้องได้ลิ้มรสความแสนดีของพระเจ้าพระเจ้าอยากจะอวยพรพี่น้องพระเจ้าส่งพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูมารับคำสาปแช่งรับความยากจนความล้มเหลวความตายความบาปและสิ่งไม่ดีบนชีวิตของพระองค์ที่ไม้กางเขนพระองค์หลั่งพระโลหิตและจ่ายราคาความบาปและสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่ไม่ดีในชีวิตของพี่น้องด้วยความตายของพระองค์และพระองค์ก็หยิบยื่นพระพร สุขภาพที่ดีความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จชัยชนะ ชีวิตใหม่ชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์และชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์ให้แก่พี่น้องพี่น้องตัดสินใจง่ายมากครับตัดสินใจเชื่อพระเจ้ากลับใจจากความบาปและเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตมาเป็นพระเจ้าของพี่น้องมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดอธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ลูกขอกลับใจจากความบาป ขอเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตของลูก พระเยซูพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของลูกเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระองค์กลับเป็นขึ้นมาจากความตายในวันที่สาม ขอพระองค์ เข้ามาช่วยชีวิตของลูก สอนลูก นำทาง ปกป้อง อวยพร ประทานกำลัง ฤทธิเดช พระพรให้แก่ลูก ลูกจะเดินติดตามพระองค์ และลูกจะเชื่อฟังพระองค์ รับใช้พระองค์ ในนามพระเยซู เอเมนผมเชื่อว่านามของพี่น้องได้ถูกบันทึกไว้ในสมุดแห่งชีวิตในสวรรค์เรียบร้อย เราจะพบกันในสวรรค์ถ้าผมได้พบพี่น้องในการประชุมฟื้นฟูหรือในค่ายนะครับ ก็จะดีมากเลยแต่ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นเราจะพบกันในสวรรค์แน่นอนนะครับพี่น้องขอพระเจ้านำพี่น้องให้ไปพบโบสถ์ที่ดีผู้นำที่ดีคริสตจักรที่สอนพระคัมภีร์ พี่น้องดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์เป็นตัวอย่างที่ดีต่อกันมีสบที่รักพระเจ้าและดำเนินชีวิตที่เป็นตัวอย่างที่ดี ขอพระเจ้าเมตตาเจิมพี่น้องด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนพี่น้องนำทางปกป้องพี่น้องและอวยพรพี่น้องให้พี่น้องเป็นพระพรแก่นานาชาตินะครับขอพระเจ้าอวยพรครับรักพี่น้องนะครับ